สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลาคลอดนะคะ 3 เดือน ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอยู่นะคะ ช่วงนี้ทำหน้าที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่หลังจากหยุดยาวมา 2-3 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยววันที่ 15 สิงหานี้ก็จะกลับไปทำงานแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยอุดหนุนรถใหม่กันด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้อยู่ที่บ้านก็เดี๋ยวมาทำนู่นนี่นั่นจุกๆจิ๊กๆกันไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านก็ คุณยายนะคะช่วยเลี้ยงตัวเล็กนะคะ คุณแม่ก็มีเวลานิดหนึ่งเนาะก็อยากจะมาเพาะชำต้นไม้นู่นนี่นั่นเอาไว้ปลูกในบริเวณบ้านนิดนึงนะคะ ก็ไปดูสูตรมาจากใน YouTube ค่ะทุกคน ก็กะว่าจะเพาะชำในส่วนของไทรเกาหลี ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน ลองทำลองเพาะชำไปพร้อมๆกันนะคะ ลองดูซิว่ามันจะติดไหมนะ เริ่มต้นก็ ปีใหม่ก็เตรียมในส่วนของ ถ้วยกาแฟนะคะ ก็ขยะที่มีในบ้านนะคะ เอามาทำเป็น กระถางเพาะชำนะคะ ง่ายๆจากวัสดุเหลือใช้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของดินดำแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาถุงละ20 บาทนะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวลองทำไปพร้อมๆกันเนาะ แก้วกาแฟนะคะ ก็อันนี้ก็ตัดตูดเรียบร้อยแล้วค่ะ เจาะเพื่อ ระบายน้ำเวลาเรารดน้ำเนาะ เบื้องต้นอันดับแรกนะคะ ก็เตรียมดินกันก่อนค่ะทุกคน ก็เป็นสูตรง่ายๆที่ดูมาจาก YouTube อีกทีนึงเหมือนกัน ก็เอาสูตรที่ง่ายที่สุดนะคะมาทำ แกะยากจังเลยวะ ได้แล้ว ดินดำนะคะ อันนี้ก็คือผสมมาสำเร็จแล้วค่ะ มีแกบมีอะไรนะคะ ก็ ตักใส่แก้วแบบนี้เลย ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ปลูกอะไรก็น่าจะติดง่ายนิดนึง ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาจัดเรียงค่ะ เรียงนิดนึงจัดระเบียบให้สวยงามนะคะทุกคน ก็จัดเตรียมสถานที่ก็เอาไว้ตรงนี้ละกันนะคะ ในส่วนของ หน้าบ้านเผื่อรดน้ำถึง ง่ายดีนะคะ เดี๋ยวไปตัดกิ่งมาปักชำเลยเนาะ ไปด้านนี้ก็กำลังปลูกใหม่นะคะทุกคนเพิ่งปลูกหน้าฝนหน้าแล้งไม่กล้าปลูกเพราะว่า อาจจะไม่รอดเนาะ เขาบอกว่าเอากิ่งที่ ไม่แก่มากแล้วก็ ไม่อ่อนมากเอากลางๆนะ คิดว่า กิ่งไหนอะ <laughs> ดูไม่ค่อยออกด้วยไม่อ่อนมากไม่แก่มาก อันนี้ไหม ตัวนี้ ตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ นี่ไงก็ใบแก่ใบอ่อนประมาณนี้เนาะ ลองดู ไม่ลองไม่รู้นะคะ ปีใหม่เกษตรพาลุยนะคะ แล้วก็อีกกิ่งนึงตรงนี้จะเอากิ่งนี้นะ อยู่ข้างล่าง ต่อมาเอากิ่งนี้นะคะ 1 2ครับพี่ไอเดน
ตั้งแต่อันที่มันเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ อันนี้แม่ใหม่ก็จะ เลือกกิ่ง ที่มันน่าจะ เอาไปต่อยอดได้นะ
อันนี้ไม่ อันนี้เหรอ
ใช่ 1 2 3จะตัด10กิ่งนะลูก
เดี๋ยวฉันเอานั่งมันอันนั้นมานั่งขอแม่ใหม่ดีกว่า แม่ใหม่อยู่นี่ค่ะ
เอาอันนั้นมานั่งผอแม่ใหม่ใช่ไหม เอามาเลย
เดี๋ยวแม่ใหม่อยู่นี่ชานะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่ใหม่อยู่นี่รอนะ
เด็กน้อย อู้ พูดไทยยังไงให้สาบเมืองเขาว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน <laughs>
ทำไมห้ามมาแล้ว
ครับ พี่จะนั่งดูเลย
ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ใหม่เดินเอาไปใช้พูดนะ
ครับ
ถ้าเห็นนั่งลงแบบนี้มันจะเจ็บหัวเข่า
เหรอ
พี่เห็นเอาอันนี้มาให้นะ
ครับ พี่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฉันเอาถังมาให้ตรงนี้แล้วครับ
ครับ เอามาลองก่อนนะคะ 13 กิ่งค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปเพาะชำกันต่อนะ ไปพี่เอเทนเร็ว
โอ้ย
กำลังใจของแม่นะคะ ตอนอยู่ที่บ้าน <laughs> เอามาเราก็มาตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะทุกคนอ๋อ
ปล่อยนอนกับปล่อยนอน เอาลูกก็ไปจะกินเนาะ
ก็จะมีตัวช่วย ตัวเล็กก็เริ่มร้องไห้ เดี๋ยวนะ แต่คุณยายดูอยู่
ใจคือละจิต ใจคือละจิตดูแลน้องอยู่ น้องเงียบแล้ว เงียบแล้ว
เสร็จแล้วก็เอาปักลงดินนะคะอันนี้น้องเอเทนก็กำลังเอาปักลงดินอยู่ ตัวช่วยคุณแม่ในวันนี้เร็วปักเลย
ถ้ามันแม่หนูว่าตรงนี้จะต้องเปิดขึ้นอีกน้อยหนึ่ง
เสร็จปุ๊บก็ตามสูตรเนาะเขาเอาเครื่องดื่มใส่ แต่บ้านเราตอนนี้มีสปอนเซอร์เราก็จะใส่สปอนเซอร์ผสมเข้าไปนะคะ เหมือนกับ ถ้าใส่เครื่องดื่มชูกำลังจะไปลดความเครียดให้ต้นไม้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ลองดูพี่เทนใส่สปอนเซอร์แล้วลูก ใส่ไปเลยครึ่งขวด พอแล้วลูกหมดขวดเลยค่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ตามนั้น เราไม่มีสูตรตายตัวพี่เทนคนในบัวเร็ว
อะไร
กนน้ำกะลูก
คนก็
เรียบร้อยนะคะพี่เทนเอายกไหวไหมเอาไปรดน้ำต้นไม้เร็วไหวไหม ไม่ไหว เสร็จปุ๊บก็รดน้ำนะคะ ให้ชุ่ม <laughs> ก็ลองดูด้วยว่ามันจะติดบ่ นี่คนพี่คนน้อยตื่นแล้วร้องไห้เลย เดี๋ยวรีบทำเดี๋ยวรีบไปดู น้ำหมดแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนน่าจะติดอยู่มั้งก็ลุ้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาว่าประมาณ 3-4 สัปดาห์รากจะออกนะคะ อีก 3-4 สัปดาห์หรือประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่ง อ่ะหมดแล้วเหรอลูก อ้าวแม่ต้องเติมใส่บัวเล็กให้ เพื่อที่จะได้ยกไหวอันนี้มันใหญ่เกินไป
โดนกไม่ไหวนะ
อ่ะ เออ ไปเลย วันนี้เป็นวันที่ 1 สิงหา2566 ค่ะ เป็นวันเข้าพรรษาเนาะวันหยุด หยุดยาวเลยค่ะหยุดยาว6 วัน ก็เลยให้คุณยายมาช่วยเลี้ยงตัวเล็ก ไม่งั้นคุณแม่ <sighs> หัวจะปวด ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเพาะชำไทรเกาหล
แต่วันพูดอยู่นั้นมันจะเติบโต
ี เดี๋ยววันพุธมันจะเจริญเติบโตนะคะ ช่วยแปลคำพูดของลูกตัวเองนะ เสร็จแล้วสำหรับวิธีการเพาะชำไทรเกาหลีแบบไม่ต้องทาบกิ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็แบบง่ายๆก็ดูมาจาก YouTube อีกทีนึง อีกประมาณ 3-4 สัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ วันที่ 15 สิงหานะคะ ก็จะเริ่มกลับไปทำงานแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ในส่วนของเรื่องรีวิวรถก็ยังทำอยู่นะคะ
เห็นเรียบร้อยแล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เห็นเรียบร้อยแล้ว
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปด้วยแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย พี่เทนพูดสิ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เทนด้วยนะครับ